ทำยังไงให้ธุรกิจอยู่รอดได้กลยุทธ์ ESG เนี่ยแหละค่ะตัวชี้วัดตัวใหม่ล่าสุดอาจจะเป็นตัวที่จะทำให้ประเทศไทยมี GDP ที่พุ่งทะยานขึ้นไปได้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับใหม่ Environman นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่ในรายการใหม่ค่ะที่ชื่อว่า Money Call ธุรกิจยุคใหม่ดีต่อใจดีต่อโลกนะคะ รายการเรานะคะก็จะมาเล่าแง่มุมนะคะที่ทำยังไงให้ธุรกิจเนี่ยอยู่รอดได้ด้วย สังคมก็อยู่รอดได้ด้วย แล้วก็สิ่งแวดล้อมก็อยู่รอดได้ด้วยค่ะ แน่นอนค่ะว่าใหม่พูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ จะไม่พูดถึงกลยุทธ์ตัว E ตัว S แล้วก็ตัว G ก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะจริงๆ แล้วเนี่ยทุกคนเชื่อไหมคะว่า ESG เนี่ยถูกบัญญัติให้เป็นตัวชี้วัดตัวใหม่ล่าสุดในประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นตัวที่จะทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมี GDP ที่พุ่งทะยานขึ้นไปได้ด้วยค่ะ หลายๆท่านที่กำลังทำธุรกิจอยู่เนี่ยก็อาจจะกำลังหากลยุทธ์ต่างๆนะที่จะมาทำยังไงให้ธุรกิจของตัวเองเนี่ยอยู่รอดได้ใช่ไหมคะตัว E ตัว S แล้วก็ตัว G เนี่ยแหละค่ะที่จะมาตอบโจทย์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ESG เนี่ยภาษาไทยเลยนะคะเขาก็จะเรียกว่าความยั่งยืนค่ะ คือเป็นกลยุทธ์ทางด้านความยั่งยืนนะคะ ก็คือเริ่มมาจากคำว่าตัว E ก็คือ environmental นะคะ ตัว S ก็คือ social แล้วก็ตัว G ก็คือ governance นั่นเองนะคะ ทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศเนี่ยกำลังให้ความสนใจนะคะกับกลยุทธ์ ESG อย่างมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นดัชนีตัวชี้วัดนะคะที่นักลงทุนหรือว่าธุรกิจต่างๆเนี่ยสามารถเปิดเผยให้กับคู่ค้า หรือว่านักลงทุนใหม่ๆเนี่ยให้เข้ามาอยู่ในธุรกิจของตนเอง หรือว่าเข้าใจในธุรกิจของตนเองได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในต่างประเทศเองเนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มหรือว่ากองทุนเลยนะคะ ที่เป็นกองทุน ESG นะคะที่จะนำเงินตรงนี้นะคะเข้าไปลงทุนในธุรกิจที่มีผลประกอบการ หรือว่า ESG rating เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ลำดับที่ดีค่ะ ถ้าสมมติว่าไม่มี ESG rating แล้วนะคะ ธุรกิจต่างๆก็อาจจะไม่ได้รับการระดมทุน หรือว่าได้รับการลงทุนจากนักลงทุนค่ะ เรียกได้ว่า ESG เนี่ยก็เป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะทำธุรกิจค่ะ ส่วนในประเทศไทยของเราเองนะคะ ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกันค่ะ เนื่องจากว่าตลาดหลักทรัพย์นะคะ ก็มีการพูดออกมาเลยค่ะ ประกาศออกมาว่าทุกธุรกิจเนี่ยจะต้องทำเป็น One Report ค่ะ One Report คืออะไรนะคะ One Report คือการที่มีการพูดถึงเรื่องรายงานทางด้าน ESG หรือว่าความยั่งยืนด้วย รวมถึงควบคู่กันไปกับรายงานทางด้านการเงินด้วยนะคะ เป็น 2 สิ่งที่จะต้องรายงานให้กับตลาดหลักทรัพย์นะคะ แล้วก็เปิดเผยให้กับผู้ร่วมลงทุนทั้งหลายให้ได้รับทราบโดยทั่วกันค่ะ โดยที่ตลาดหลักทรัพย์เองนะคะ มีรายชื่อหุ้นยั่งยืนก็คือ THSI หรือว่า Thailand Sustainability Investment ตัว THSI นี้นะคะ บริษัทที่ได้รับการยอมรับก็จะได้ถูกเสนอ list ว่ามี ESG rating นะคะ หรือว่าเป็นบริษัทที่มีการรายงานทางด้านความยั่งยืนนะคะ ก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นที่จับตาของนักลงทุนนะคะ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเลยค่ะ ทุกคนอาจจะอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่า E S แล้วก็ G เนี่ยมันทำยังไงหรือว่ากลยุทธ์อะไรที่เราจะต้องใส่เข้าไปนะคะในแผนธุรกิจของเรานะคะ เริ่มต้นด้วยตัว E ตัวแรกนะคะก็คือ environmental ใช่ไหมคะเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็มีหลากหลายเรื่องเลยใช่ไหมคะที่เราอาจจะต้องโฟกัสใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีประมาณ 5 อย่างนะคะที่เราจะสามารถเอาใส่เข้าไปในธุรกิจของเราได้นะคะ ตัวแรกก็คือ biodiversity นะคะหรือว่าความหลากหลายนั่นเองนะคะ พยายามที่จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเกิดความหลากหลายทางชีวภาพให้ได้มากที่สุดนะคะ ส่วนที่2นะคะก็คือเรื่องของ climate change นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมี Paris Agreement ใช่ไหมคะที่เป็นข้อตกลงนะคะในการทำธุรกิจร่วมกันนะคะของทุกประเทศทั่วโลกนะคะ ยกเว้นอเมริกาใช่ไหมคะณตอนนั้นเนาะแต่ตอนนี้ก็คือเป็นประธานาธิบดีโจไบเดนก็เข้ามาแล้วก็เข้ามาร่วมกับ Paris Agreement อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว Paris Agreement เนี่ยก็คือการ วัดหรือว่าการลดนะคะไม่ให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยสูงไปมากกว่า 2 องศาแล้วนะคะ ก็คือเราจะต้องทำยังไงก็ได้นะคะ ให้ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้ได้มากที่สุดนะคะ ส่วนเรื่องที่ 3 นะคะก็คือ natural resources นะคะ เราต้องทำยังไงก็ตามนะคะ ให้การทำงานหรือว่ากิจกรรมที่เราทำเนี่ยไม่ไปส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาตินะคะ แล้วส่วนที่ 4 นะคะก็คือ energy consumption นะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยต้องใช้พลังงานที่เราได้มาเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ เราทำยังไงก็ตามให้พลังงานที่เราได้มาเนี่ยเกิดการใช้ซ้ำนะคะ แล้วก็เกิดการหมุนเวียนค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือ air and water pollution นะคะ แน่นอนว่าการทำธุรกิจหรือว่าการผลิตต่างๆเนี่ยมันต้องทำให้เกิดความร้อนใช่ไหมคะพอเกิดความร้อนเกิดการเผาไหม้นะคะอาจจะเกิดเป็นควันขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศนะคะ ดังนั้นเนี่ยการทำธุรกิจของเราเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงด้วยนะคะว่าเราเนี่ยส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากน้อยขนาดไหนนะคะ หรือว่าทำยังไงให้ธุรกิจของเราเนี่ยไม่ได้เป็นต้นกำเนิดหรือว่าสาเหตุของ PM 2.5 ค่ะค่ะ ตัวที่ 2 นะคะก็คือ Social นั่นเองนะคะ เวลาที่เราทำธุรกิจเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมรวมถึงพนักงานของเราด้วยนะคะ ก็มี 4 หลักง่ายๆนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือเป็น Health and Safety นะคะ ตัวที่ 2 ก็คือ Privacy and Data Security ตัวที่ 3 นะคะก็คือ Product Liability ตัวสุดท้ายนะคะก็คือ Labor Standard นั่นเองค่ะ ทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ ครอบคลุมถึงเรื่องของสุขภาพความปลอดภัยนะคะ ทั้งในเรื่องของ mental health แล้วก็ physical health ของพนักงาน คนรอบๆข้างนะคะ รวมถึงชุมชนที่เราอาจจะเข้าไปทำธุรกิจหรือว่ากิจกรรมตรงนั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะก็คือทำยังไงก็ตามที่เราจะต้องลดความเหลื่อมล้ำภายในที่ทำงานนี่นะคะเป็นหลักเกณฑ์ง่ายๆนะคะของคำว่า social นั่นเองนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะก็คือตัว G หรือว่า governance นะคะ หรือว่าบรรษัทภิบาล หรือว่าธรรมาภิบาลนะคะ หรือว่าจริงๆแล้วก็คือคำง่ายๆเลยก็คือการตรวจสอบความโปร่งใสในองค์กรให้เกิดขึ้นได้จริงค่ะ มีทั้งหมดนะคะ 5 อย่างนะคะ หัวข้อแรกก็คือ ownership หัวข้อที่2นะคะก็คือ executive compensation หัวข้อที่3นะคะก็คือ board independence หัวข้อที่4นะคะก็คือ transparency หัวข้อที่5 ethics ค่ะ ซึ่งทั้ง 5 ตัวนี้นะคะก็จะเกิดขึ้นได้นะคะจากความร่วมมือร่วมใจในองค์กรนะคะสำหรับคนที่เราอาจจะต้องมีการ training ให้เขาทำยังไงให้เขารู้ถึงเรื่องของ ESG ทั้งในระดับพนักงานนะคะ รวมถึงผู้บริหารระดับสูงด้วยนะคะ และรวมถึงนักลงทุนของเราด้วยซ้ำค่ะว่าแผนธุรกิจของเราเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยกับเราเนี่ยเติบโตกันไปได้อย่างยั่งยืนค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นตัว E ตัว S แล้วก็ตัว G ซึ่งอาจจะมาเป็นกลยุทธ์ใหม่ในปีใหม่นี้นะคะสำหรับใครก็ตามที่กำลังทำธุรกิจอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพหรือแม้กระทั่งอีเวนต์เองก็สามารถวัดได้เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งนี้นะคะ Environman ของเรานะคะ ขออนุญาต tie-in เล็กๆ น้อยๆนะคะ เราก็มีการซุ่มร่วมมือนะคะกับ Seuil นะคะสตาร์ทอัพสัญชาติฝรั่งเศสที่ได้รับการรับรองนะคะทั้งจาก UN เองแล้วก็รัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ยเราเนี่ยได้มีการทำตัว Environdex ขึ้นมานะคะ ก็คือเป็น Environman เนี่ยแหละค่ะ แล้วเราเนี่ยพยายามที่จะทำ Index ในการวัดตัว E ตัว S แล้วก็ตัว G โดยที่ Seuil นะคะก็มาร่วมมือกับ Environman นะคะในการอยากที่จะทำให้ธุรกิจในไทยเนี่ยรวมถึงกิจกรรมต่างๆในไทยเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ด้วย E S แล้วก็ G ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะใหม่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ Money Call ธุรกิจยุคใหม่ดีต่อใจแล้วก็ดีต่อโลกค่ะ สวัสดีค่ะ